สวัสดีครับ ผมนายสุประชัยแสงปาก วันนี้พวกผมจะมาทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสังคม ในหัวข้อเรื่องศิลปะบำบัดนะครับ แล้ววันนี้เราก็ได้เตรียมตัวแทนเข้าร่วมกิจกรรมมาทั้งหมด สอง คนนะครับผมเราไปพบกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมท่านแรกเลยครับผม
ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายนพพรยานิวาสครับ เป็นตัวแทนคนแรกที่เข้าร่วมโครงการจิตอาสาพัฒนาสังคมครับ ในหัวข้อศิลปะบำบัด
ผมนายพรประเสริฐบุญสุขครับ
ทำไมคุณเอ่ออยากมาเข้าร่วมโครงการกับพวกเราครับ เฮ้ยยังไงนะ
เพราะผมมีความสนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ และก็ประกอบกับมีคนแนะนำมา
ว่าผมประสบปัญหาเรื่องเครียดจากการเรียนออนไลน์ครับ ไม่ว่าจะเป็นการบ้านเยอะหรือว่าสอนเกินเวลา รวมถึงการมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น และมีและได้มีเพื่อนชวนเข้าร่วมโครงการนี้ครับ ผมเลยตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้
และผมกำลังเผชิญปัญหาที่เกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ผมว่าการเรียนออนไลน์นั้นยังไม่ตอบโจทย์ของใครหลายคน เพราะว่าการเรียนออนไลน์นั้นคือมันได้ผลที่ด้านลบมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องออฟฟิศซินโดรมอาการปวดหลังต่างๆ ที่เรากำลังเจออยู่ หรือไม่อาจารย์ก็สอนเกินเวลาประกอบกับว่าเนื้อหาต่างๆที่บทเรียนเราไม่เข้าใจบางคณะหรือบางมหาลัยบางคนก็เรียนเกี่ยวกับภาคปฏิบัติซึ่งไม่ตอบโจทย์หรือบางคนก็เรียนแค่ทฤษฎีนั่นแหละเนี่ยจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ผมมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ครับ
แล้วศิลปะบำบัดนั้นสำหรับคุณนั้นมันเป็นมันเป็นไงนี่เป็นไงเนี่ยฮะ
ส่วนตัวผมคิดว่าศิลปะบำบัดนั้นก็คือการที่ใช้องค์ประกอบศิลป์ที่เกี่ยวกับศิลปะมาทำโดยวิธีการใดก็ได้ที่ทำช่วยทำให้เราได้ผ่อนคลายจากความเครียดหรือเรื่องอะไรก็ตาม
ไม่รู้เหมือนกันครับ เลยตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้
หุยก็เป็นคำตอบที่ดีมากเลยนี่ เอองั้นพวกเราไปดูแม่อัดคลิปอยู่แป๊บนึง งั้นงั้นพวกเราไปดู งานกันดีกว่านี่
เอาละครับ หลังจากที่พวกเราได้วาดรูปโดยใช้ศิลปะในการเข้าไปช่วยในการแก้ไขปัญหา หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือศิลปะบำบัดนะครับผมและนี่ก็คือรูปแรกนะครับที่วาดก็คือเกี่ยวกับการ์ตูนนะครับในมุมมองของแต่ละคนนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นของผมนะครับของที่ผมวาดก็คือตัวการ์ตูนที่ผมคิดขึ้นมาเองครับเป็น original character นะครับผมที่ผมเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูครับ นั่นแหละครับรูปที่ผมวาดนะครับ เรามาดูรูปของตัวแทนแต่ละคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้กันนะครับผม
และนี่คือรูปที่ผมวาดนะครับ รูปที่หนึ่งพูดถึงตัวละครสองคนคือตัวที่สูงกว่าจะเป็นผู้ใหญ่ครับ ส่วนตัวที่เล็กกว่าจะเป็นเด็กหรือคนที่อายุน้อยกว่า ส่วนนี้คือรูปที่สองครับวาดจากความรู้สึกตอนตอนนี้ที่ผมกำลังคิดอยู่
และนี่เป็นรูปที่ผมวาดนะครับ เป็นรูปที่เกี่ยวกับการ์ตูนปลาหมึกนะครับ ที่ผมวาดก็เพราะว่าตอนนั้นผมรู้สึกมีอาการหิวขั้นรุนแรงนะครับ แล้วก็ปลาหมึกก็เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ ส่วนรูปที่สองนะครับ เป็นรูปหัวใจดอกบัวนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่ผมพยายามจะสื่อมาว่า ตอนนั้นผมกำลังมีอารมณ์ อยู่ครับ อยู่ครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
อยู่ครับ
และนี่ก็คือรูปทั้งหมดที่เราได้ทำในกิจกรรมนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าศิลปะนั้นไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าผู้ที่วาดนั้นอยากจะสื่ออะไรและต้องการจะบอกอะไรให้แก่ผู้รับชมภาพนั้นนะครับ หากผิดพลาดประการใดกับผมนายสุภชัยแสงปากต้องขออภัยมาณที่นี้ขอบคุณครับ
ซี ดี เอ็ม ดี เจ Thailand